สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ช่อง อี เอ็กซ์ ขับเวฟนะครับ นี่ นี่เลย รถเรา เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว รีวิวรถกันนะครับ ว่าผมแต่งอะไรไปบ้าง แต่ผมขอบอกก่อน ผมแต่งไปเยอะอยู่ แต่ก็ถอดออกเยอะอยู่ นี่ อย่างเช่นขอบล้อครับ ตอนแรกเป็นสีทองนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่ ไหลอะไหลจัดอะ นี่ครับ นี่ขอบล้อ ตอนแรกเป็นสีทอง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ผมเปลี่ยนเป็นยางเล็กแล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนซี่ด้านหน้าด้านหลังไม่ได้เปลี่ยนซี่ครับ นี่ มีห้าสิบทับร้อย แล้วก็มีปลอกแฮนด์แล้วเบรกครับ ติ๊กสติกเกอร์ก็น็อตครับ น็อตทองกับน็อตไทเทตรงนี้ แล้วก็มีอันนี้อีก นี่ครับ เบาะไฮดรอลิก ไม่ต้องไปดูใต้เบาะนะครับ มันรกครับ <laughs> นี่มีอะไรอีกนะ อ๋อ ไฟครับ ไฟผ่าหมากครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ ไฟผ่าหมาก อันนี้ก็ซื้อมาประมาณหกสิบบาทนะครับ นี่เลย แล้วก็สเต็ป สเต็ปรถนี้เหรอ ก็ อืม ไม่บอกดีกว่าครับ ก็เป็น แต่บอกก่อน ทำ ทำแค่ลูกครับ ทำลูกแต่ไม่บอกลูกอะไร ถ้าอยากรู้ทักเฟซมาเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ นี่ อ๋อ แล้วก็นี่ครับ สายเบรก รถผมก็ไม่ได้แต่งอะไรมากครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะ อ๋อ สวิตช์ไฟนี่ ก็จะตลกนะ โอ้ย นี่ครับ เฮ้จัดอะครับ นี่ครับ เปิดสองข้างครับ เปิดข้างเดียวครับ อันนี้เปิดสองข้าง อันนี้เปิดแค่ข้างเดียวครับ เปิดสองข้างดีกว่าครับ นี่ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังครับ อันนี้ก็ ทำเครื่องก็ประมาณ ประมาณเท่าไหร่วะ จำไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้คิดได้เดี๋ยวจะบอกครับ ปั๊มแบมโบ้ครับ <laughs> แบมโบ้ปลอมครับ ติดสติกเกอร์เอา อืม เพราะผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ครับ สุดท้ายฟังเสียงครับ ผมจะเบิ้ลให้ฟังครับ เชิญครับ ขออนุญาตปิดบอลครับ นี่เลย ได้เลยครับ นี่ครับ เสียงรอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบา รอบเดินเบาครับ ผมจะเบิ้ลให้ฟังเลยนะครับ นี่ครับ ฟังเสียงกลองหน่อยนะครับ คงไม่ได้ยินหรอกครับ เสียงเครื่องมันดัง ท่อผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่เราจะไปเปลี่ยน แต่เราไปเปลี่ยนน้องน้องแดงแล้วครับแอมหนึ่งนะครับ นี่เอาเปลี่ยนน้องแดงแล้วครับ อันนี้เป็นขับเล่นนะครับ เข้าสวนครับ นี่เลยเปลี่ยนท่อครับ ท่อก็เป็นผ่า ท่อผ่าครับ นี่เลย เราก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ